สวัสดีค่ะ เพจลดพุงลดปวดหลังกับโค้ชแจ๋นะคะ วันนี้นะคะมาชวนเมาส์นะคะ เรื่องว่าจะกู้หุ่นพังหลังจากไปหลุดสุดสัปดาห์มายังไงนะคะโค้ชแจ๋มีเคล็ดลับของ Jump Start 3 วันมาฝากค่ะ ว่าชีวิตดีๆเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ก่อนอื่นโค้ชแจ๋ขออนุญาตเช็คเสียงก่อนนะคะ ว่าเสียงเข้ามาชัดเจนหรือเปล่านะคะ ใครเข้ามาแล้วโอเค
วันนี้นะคะมาชวน
วันนี้เสียงมาชัดเลยโอเคค่ะนะคะ วันนี้ก็ขออนุญาตแนะนำตัวสั้นๆนะคะ ชื่อแจ๋นะคะ เป็นโค้ชนะคะของ Herbalife โค้ชสุขภาพของ Herbalife นะคะ แจ๋ดูแลตัวเองแล้วก็ดูแลสมาชิกผ่านโปรแกรมโภชนาการของ Herbalife นะคะ หลังว่าง่ายๆก็คือแจ๋เนี่ย16 ปีที่ผ่านมานะคะ แจ๋ได้ช่วยเหลือทั้งผู้ประกอบการนะคะ เจ้าของธุรกิจนะคะ แล้วก็พนักงานนะคะ หรือว่า ทุกท่านเลยที่มีปัญหาปวดหลังนะคะ สามารถมาคุยกันได้นะคะ ที่ปวดหลังแล้วก็น้ำหนักตัวเกินค่ะนะคะ สามารถกลับมาลดน้ำหนักได้ฟิตหุ่นได้ แล้วกลับมาแข็งแรงไม่ปวดหลังอีกได้นะคะ ก็จากการใช้โภชนาการของ Herbalife และแน่นอนที่สุดค่ะ คือการออกกำลังกายร่วมไปด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะ แจ๋ก็จะมาแนะนำเรื่องเทคนิคเรื่องของการลดน้ำหนักกันค่ะนะคะ วันนี้แจ๋จะมาคุยถึงเรื่องโปรแกรม Jump Start ของแจ๋3วันสำหรับคนที่ยังไม่เคยได้ยินนะคะ วันนี้ก็จะได้เข้าใจว่าอ๋อเราดูแลกันง่ายๆแบบนี้นะคะ เหมาะกับใครเหมาะกับคนที่ ว่าง่ายๆเลยคือลดน้ำหนักรู้สึกว่าน้ำหนักค้างเติ่งเนาะ2หรือว่าเพิ่งไปทานอาหารหนักๆมานะคะ ไปปาร์ตี้มานะคะ หลุดเราสามารถแก้ไขได้ ชาวสาวๆชาว Herbalife ทำไมถึงสามารถที่จะดูแลรูปร่างได้ และก็ยังมีความสุขกับการทานได้บ้างด้วยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องควบคุมที่ปากเราด้วยนะคะ แต่ถ้าเราไปหลุดมาเราจะทำยังไง เราก็ต้องมีสติแล้วก็ตั้งสติในการแก้ไขได้ค่ะนะคะ ก่อนที่จะคุยถึงโปรแกรม Jump Start เราก็ต้องมาอธิบายกันก่อนว่าโปรแกรมของเราเนี่ยช่วยอะไรได้บ้างและทำไมเราถึงควรทำนะคะ โอเคนะคะ แน่นอนใครเข้ามาแล้วนะคะ ระหว่างที่เราคุยกันอยู่ ถ้าได้ยินเสียงจ๋าชัดเจนก็ช่วยกด1ให้จ๋านิดนึง1ตัวเดียวก็ได้นะคะ เผื่อกันว่าเสียงจ๋าหายไปจ๋าก็จะเห็นนะคะ แล้วก็จะได้แก้ไขปัญหาได้ทันนะคะ โอเคนะคะ อันดับแรกค่ะ เราต้องเข้าใจสถานการณ์ก่อนว่าหลายๆท่านค่ะ โปรแกรม Jump Start เหมาะกับใครนะคะ โปรแกรม Jump Start เหมาะกับ1ค่ะ ท่านที่อาจจะมีปัญหาน้ำหนักค้างเติ่งอยู่2นะคะสำหรับคนที่เริ่มโปรแกรมกับโค้ชจ๋าทุกคนโค้ชจ๋าจะมีทางเลือกให้ว่าสามารถที่จะเข้าโปรแกรม Jump Start ได้ คุณจะสามารถลดน้ำหนักได้ 1-3 กิโลตั้งแต่ 3 วันแรกเลยนะคะ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นและทำไมถึงช่วยได้เดี๋ยวแจ๋ขออธิบายเบื้องต้นให้ฟังก่อนคุณจะได้รู้ที่มาที่ไปนะคะโปรแกรม Jump Start นะคะช่วยให้เราสามารถจะดีท็อกซ์ร่างกายของเราจากบนลงล่างได้นะคะหมายถึงยังไงก็ว่าง่ายๆค่ะเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าวันนี้ค่ะเราน้ำหนักตัวเกินก็เกิดจากการกินดังนั้นนะคะ basic เลยค่ะคือการเราต้องกินน้อยกว่าที่เราใช้นะคะเราก็สามารถลดน้ำหนักได้แต่คราวนี้ค่ะระบบดูดซึมมีความสำคัญมากๆเลยต่อให้กินดีแค่ไหนแต่บางครั้งอะค่ะระบบดูดซึมเราไม่ดีดังนั้นค่ะสำหรับคนที่เลือกได้และมีงบประมาณโค้ชแจ๋ก็จะถามเลยว่ายินดีทำโปรแกรม Jump Start สัก3วันไหมนะคะซึ่งจะทำให้เขาอะค่ะสามารถที่จะเริ่มต้นลดน้ำหนักได้ง่ายแล้วก็จะทำให้อิ่มได้นานขึ้นด้วยเพราะระบบดูดซึมเขาก็จะดีขึ้นสะอาดขึ้นขับถ่ายได้ด้วยนะคะโอเคคราวนี้เรามาทำความเข้าใจกันก่อนเรื่องระบบร่างกายเรามนุษย์เราจริงๆเป็นสัตว์กินพืชเนาะลำไส้เราอะยาวมากๆเลยลำไส้เรายาวมากๆเลยนะคะ ยาวเท่ากับความสูงของเราประมาณ7เท่าเลยถ้าใครนะคะที่เคย เขาว่าไงผนังลำไส้เราอะค่ะ ลำไส้ของเราอยู่กับเรามาตั้งแต่เกิดเนาะกินอะไรแล้วก็โยนลงไปลองคิดถึงว่าวันนี้ถ้าคุณไปแกะท่อ ที่อยู่ใต้ซิงค์ห้องครัวบ้านคุณนะคะมาดูคุณว่าข้างในมันเขลอะไหม ใครว่าเขลอะกด2ให้แจ๋หน่อยเนาะนะคะแต่ว่าวันนี้ลำไส้เราไม่สามารถลูดซิปเอาแปรงเข้าไปขัดขัดขัดได้ถูกไหมคะนะคะดังนั้นค่ะถ้าวันนี้เราอยากที่จะดูแลทั้งสุขภาพและตอนนี้เรารู้เลยว่าลำไส้คือจุดสร้างสำคัญสุดเลยของภูมิคุ้มกันด้วยนะคะเพราะฉะนั้นค่ะเราจำเป็นต้องดูแลทั้งระบบย่อยระบบดูดซึมของเราเราอยากลดน้ำหนักได้ดีนะคะสิ่งที่ทำได้คือดูแลระบบย่อยระบบดูดซึมของเราก่อนไม่งั้นนะคะต่อให้เราประโคมนะคะสิ่งที่มันดีที่สุดเข้าไปในร่างกายของเราเราก็นำไปใช้ได้น้อยดังนั้นค่ะสำหรับโปรแกรมของโค้ชแจ๋ถ้าใครอยากที่จะเริ่มต้นแล้วแบบว่าสามารถที่จะทำได้ง่ายๆเราก็ต้องมารู้จักกับโปรแกรม Jump Start ก่อน นะคะผนังลำไส้ของเราค่ะมีอวัยวะที่เรียกว่าวิลไลนะคะมีลักษณะเป็นขนๆนะเหมือนนิ้วอย่างเงี้ยค่ะใครคิดไม่ออกให้คิดถึงเครื่องในที่ชื่อว่าผ้าขี้ริ้วค่ะนะคะถ้าใครคิดออกนะคะกด3ให้แจ๋หน่อยผ้าวิลไลมีหน้าที่ค่ะเวลาเรากินอาหารนะคะว่าง่ายๆปากเคี้ยวกระเพาะย่อยลำไส้ดูดซึมเวลาเราเคี้ยวอาหารเราก็ไปย่อยใช่ไหมคะไปย่อยเสร็จปั๊บมันก็จะดูดซึมที่ผนังลำไส้ของเรานี่แหละว่าง่ายๆแกทำให้เห็นภาพเลยคุณลองคิดดูว่าถ้ามีผ้าขี้ริ้วของเราผืนจริงๆอ่ะที่อยู่บ้านเราอ่ะถ้าเราใช้ใช้ใช้อย่างเดียวแต่ไม่เคยซักเลยอะค่ะคุณว่ามันจะเช็ดอะไรขึ้นไหมคะมันจะซับอะไรขึ้นไหมหรือมันจะแบบว่าสกปรกมากมันจะทำให้ยิ่งไปกันใหญ่ถูกไหมดังนั้นค่ะนะคะในการที่เขาทำ detoxification ก็คือจากบนบางคนก็คือมีสวนทวารถูกไหมคะแต่วันนี้เรา detox จากบนลงล่างค่ะก็คือกินเข้าไปแล้วก็ออกมาทาง อุจจาระของเรานั่นเอง ดังนั้นค่ะ 3 วันนี้เราก็จะสามารถที่จะทำให้เราได้สารอาหารที่ครบถ้วน 5 หมู่นะคะ แล้วได้เส้นใยมากพอค่ะนะคะ ด้วยการใช้โปรแกรมของ Herbalife นี่แหละนะคะ ก็จะทำให้เขาสามารถที่จะมีระบบดูดซึมที่ดีขึ้นนะคะ ได้สารอาหารมากขึ้น แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือได้เส้นใยมากขึ้นด้วยนะคะ จากผลิตภัณฑ์อาหารของ Herbalife พอลำไส้ของเราสะอาดค่ะ ได้รับสารอาหารที่เต็มที่ มันก็ทำให้เขาปรับร่างกายได้ดีขึ้น แล้วก็หลับพักผ่อน น้ำหนักก็สามารถที่จะลดลงได้อย่างง่ายดายขึ้นค่ะ ก็จะเข้าสู่โปรแกรมลดน้ำหนักได้อย่างง่ายดายนะคะ วันนี้จ๋าก็ขออนุญาตแนะนำนะคะ ก็เอามาให้ดูเลยค่ะ เราจะทำ jump start หรือว่าดีท็อกนะคะ ด้วยผลิตภัณฑ์ของ Herbalife กินง่ายมากๆนะคะ ก็คือใส่น้ำอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณ 350 นะคะ น้ำเย็นนะคะ ใส่น้ำเย็นเนาะ เสร็จแล้วปั๊บเนี่ยนะคะ เราก็จะ เอา shake ของเราเนี่ยนะคะ ตักลงไปในกระป๋อง shake เราก็จะ มีช้อนอยู่แล้ว ตักไป2ช้อนค่ะนะคะ ตักไป2ช้อน วันนี้สารอาหารก็จะได้ครบถ้วน5หมู่นะคะ โดยที่ได้โปรตีนเนี่ย10กรัมนะคะ แล้วก็ใยอาหารแจ๊อ่านให้ฟังเลยนะ เนี่ย 1-2 ช้อนเนี่ยที่เมื่อกี้จ๋าเพิ่งตักลงไปนะคะ จะได้โปรตีน10กรัมค่ะนะคะ และคาร์โบไฮเดรตทั้งหมด11กรัมนะคะ ไขมัน 0% ค่ะนะคะ แล้วก็โซเดียม 135 เท่านั้น แล้วก็มีวิตามินและแร่ธาตุต่างๆ ครบถ้วนนะคะ ดังนั้นนะคะ อันนี้ของเราก็จะสามารถ อันนี้วันนี้แจกกินรส cookie and cream เนาะ อร่อยมากๆเลย หอมนะคะ และที่สำคัญนะคะ ชอบมากก็คือ มันมีคุกกี้เล็กๆให้ด้วยนะคะ มีคุกกี้เล็กๆให้ด้วย นะคะ เราสามารถในอันนี้ใยอาหารนะคะ มันจะมีใยอาหารอยู่5 กรัมต่อ serving นะคะ ซึ่งพอเรากินได้วันหนึ่งอะค่ะ ใน3วันที่เราทำ jump start นะคะ เราจะทานอันนี้ค่ะ วันหนึ่งประมาณ 7-8 แก้วอยู่ที่ว่าคุณตื่นประมาณกี่ชั่วโมงนะคะ แล้วก็พอเราได้สารอาหารครบ คุณได้โปรตีนครบ ได้สารอาหารครบ คุณก็จะสามารถลดน้ำหนักได้ง่าย โดยที่คุณไม่ต้องออกอดอาหารและไม่ขาดสารอาหารด้วย พอที่เรากินตรงนี้นะคะ เราได้โปรตีน10กรัม โปรตีน10กรัมนี่เท่ากับอะไรบ้างนะคะ ว่าง่ายๆ เหมือนอกไก่ครึ่งหนึ่งอะค่ะ อกไก่100กรัมเนี่ยได้โปรตีนประมาณ20กรัมนะคะ ขอบคุณค่ะนะคะ ถ้าอกไก่เนี่ย100กรัม1ขีดเนาะได้โปรตีน20กรัม แก้วถ้วยนี้ค่ะเหมือนอกไก่1ข้างอะค่ะ1ครึ่งชิ้นก็คือ50กรัม เพราะฉะนั้นค่ะวันนี้มันจะง่ายมากๆ แต่ถ้าคุณลองคิดดูว่าถ้าเกิดคุณอยากได้โปรตีน10กรัม ในขณะที่คุณเลือกเป็นเนื้อสัตว์บางทีคุณอาจจะกินไม่ไหวถูกไหมคะ เพราะมันอาจจะใช้จำนวนเยอะ แต่ถ้าวันนี้ค่ะคุณใช้โปรแกรมของ Herbalife นะคะ ใช้โปรแกรมของเราเนี่ย คุณจะสามารถที่จะแบบกินโปรตีนได้ครบนะคะ ว่าง่ายๆ 1แก้วเนี่ย10กรัมนะคะ 7แก้วก็70กรัม ซึ่งจะทำให้เราอะค่ะ 1 อิ่มสบายท้อง 2 ได้เส้นใยเพียงพอนะคะ 3 7 21 ก็จะได้ เส้นใยเนี่ยมากถึง21กรัมนะคะ แล้วก็ยังได้ ว่าง่ายคาร์โบไฮเดรตด้วยก็จะได้สารอาหารครบถ้วนโดยที่คอเลสเตอรอลเป็นศูนย์ค่ะนะคะเราไม่ได้ทำอย่างนี้กันทุกวันเราทำประมาณ3วันครั้งไม่ใช่ทำ3วันนะคะและที่สำคัญค่ะเทคนิคที่ตรงนี้ค่ะเรานำมาใช้นะคะเหมาะมากๆค่ะสำหรับช่วงหยุดยาวนะคะสำหรับช่วงหยุดยาวอย่างเช่นถ้าสมมุติว่าเมื่อ2วันที่แล้วอะค่ะคุณไปจัดเต็มมาเลยแล้วคุณอยากที่จะ ลดแคลอรี่แต่ไม่ลดคุณค่าทางอาหารฟังแจ๋ดีๆนะคะ ลดแคลอรี่แต่ไม่ลดคุณค่าทางอาหารเพราะอะไรเพราะหลายๆคนพอเสาร์อาทิตย์ไปกินมาเยอะโอ๊ยกลัวอ้วนจังฉันอดข้าวดีกว่าปรากฏอดข้าวปั๊บแต่หิวตอนเย็นอย่างเงี้ยก็ไม่โอเคถูกไหมคะคุณก็จะกลับมาซัดจัดเต็มแต่ถ้าวันนี้ในทางกลับกันถ้าในทางกลับกันค่ะวันที่คุณรู้สึกเลยว่าเฮ้ยสุดสัปดาห์ฉันกินมาเยอะเกินไปงั้นฉันลอง jump start สัก1วันละกันนะคะวันนั้นจะเป็นวันที่คุณลดแคลอรี่แต่คุณไม่ขาดสารอาหารก็จะทำให้ระบบของคุณนะคะสามารถกลับมาว่าง่ายตัดแคลอรี่ส่วนเกินออกไปก็สามารถที่จะทำให้คุณกลับมามีน้ำหนักที่อยู่ balance ของตัวคุณเองได้นะคะอันนี้ก็เป็นเทคนิคนะคะที่สาวๆ Herbalife นะคะใช้กันโดยที่ทำให้เขาเนี่ยยังสามารถนะคะที่จะเรียกว่าง่ายๆค่ะ enjoy life นะคะมีความสุขกับการทานปาร์ตี้ได้บ้างนะคะแต่แน่นอนที่สุดค่ะทั้งหลายทั้งปวงแล้วนะคะการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมต้องมาควบคู่กันด้วยนะคะอย่างตัวเนี้ยที่แจ๋ทำให้ดูเมื่อกี้นะคะก็จะสามารถทำให้คุณได้โปรตีน10กรัมอย่างที่แจ๋บอกแต่ถ้าวันนี้ค่ะคุณเป็นสายออกกำลังกาย แจ๋แนะนำค่ะคุณสามารถใช้ shake พรีเมียมตัวนี้ได้ตัวกระปุกดำนะคะตัวนี้เหมาะกับใครเหมาะกับคนที่อยากเสริมสร้างซ่อมแซมกล้ามเนื้อออกกำลังกายนะคะก็เพราะว่าตัวนี้จะมีแอลกลูตามีนนะคะสามารถซ่อมแซมได้ง่ายนะคะดังนั้นค่ะ shake ตัวนี้เป็น shake พรีเมียมคนที่ออกกำลังกายอยากได้กล้ามเนื้อสวยๆนะคะสามารถอันนี้ได้หรือแม้กระทั่งนะคะผู้ใหญ่ค่ะอย่าง ผู้ใหญ่ผู้สูงอายุอะค่ะที่อยากซ่อมแซมเสริมสร้างกล้ามเนื้อก็สามารถทาน shake ตัวนั้นได้เพราะ shake ของเราไม่ใช่เวย์โปรตีน shake ของเราเป็นอาหารนะคะ shake ของเราเป็นเครื่องดื่มที่มีคุณค่าทางอาหารครบถ้วนนะคะมีโปรตีน10กรัมนะคะอย่างที่บอกและที่สำคัญค่ะ เราได้รับสัญลักษณ์2สัญลักษณ์นี้นะคะจะหันให้ดูเนาะ นะคะสัญลักษณ์รักหัวใจค่ะแปลง่ายๆค่ะคือคนที่อยากดูแลหัวใจค่ะสามารถทานได้เพราะว่าไม่มีคอเลสเตอรอลและอันที่2ค่ะคือสัญลักษณ์เครื่องดื่มทางเลือกสุขภาพนะคะก็จะทำให้เขาอะค่ะว่าง่ายๆค่ะคนเป็นกลัวเรื่องน้ำตาลก็ทานได้คนกลัวเรื่องไขมันก็ทานได้นะคะแบบนี้เลยนะคะและที่สำคัญคือเรา ได้รับทางสัญลักษณ์แบบนี้เหมือนกันนะคะทั้ง2ตัวเลยนะคะก็สามารถเลือกที่จะ jump start 3วันด้วยผลิตภัณฑ์ทั้ง2ตัวนี้ได้ตัวใดตัวหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะพี่ขวัญนะคะก็อยากจะบอกว่าเดี๋ยวจะอาจจะใส่นะคะรูปผลลัพธ์นะคะของสมาชิกแจ๋สำหรับโปรแกรม Jump Start ให้ดูนะสำหรับท่านที่สนใจก็สามารถพิมพ์ทักทายถามมาได้แต่อยากบอกเลยว่า เวลาที่เราไปกินหนักมาช่วงสุดสัปดาห์ค่ะเราต้องพึงระวังเรื่องของการกินแคลอรี่เกินในวันถัดไปนะคะดังนั้นค่ะเทคนิคง่ายๆก็คือทำ jump start เนี่ยลองทำดูสัก 1-3 วันนะคะและอันที่2ค่ะลดปรับอาหารนะคะให้จืดลงแล้วก็ตัดปริมาณลงนะคะและที่สำคัญดื่มน้ำให้มากๆและสุดท้ายสำคัญที่สุดค่ะคือนอนนะคะคือต้องนอนนะคะนอน4อย่างนี้ค่ะเมื่อทำควบคู่กันนะคะจะทำให้คุณได้รับผลลัพธ์ที่ดีที่สุดสำหรับท่านที่ยังไม่มีผลิตภัณฑ์ของแจ๋คุณก็สามารถเอา4วิธีที่เมื่อกี้แจ๋บอกได้ค่ะแจ๋ทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ1ดื่มน้ำเปล่านะคะ2ค่ะ2นะคะทานโปรตีนเพิ่มนะคะ3นะคะลดปริมาณว่าง่ายๆตัดแป้งออกนะคะ4ค่ะเลือกออกกำลังกายเบาๆได้หรือว่าเริ่มออกมา cardio ได้นะคะและอันที่5ค่ะต้องนอนนะคะแล้วก็ปรุงแต่งอาหารให้น้อยถ้าเราใช้ทั้งชุด Jump Start ตัวนี้นะคะบวกกับ ทำ4อย่างนั้นด้วยบอกเลยค่ะว่าน้ำหนักที่แบบมาในวันเสาร์อาทิตย์ก็จะสามารถค่อยๆหายไปได้ เวลาที่มันมาเริ่มเกินนะคะอย่าปล่อยไว้นานรีบจัดการมันซะนะคะวันนี้แจ๋มั่นใจว่าสมาชิกของแจ๋ก็เข้ามาดูด้วยนะคะเชิญชวนเลยนะคะถ้าเพิ่งหลุดทุเรียนกันมารีบเลยนะจ๊ะถ้าเพิ่งหลุดแบบชาบูหมูกระทะมารีบจัดการค่ะอย่าปล่อยไว้นานให้เป็นที่รำคาญใจนะคะแคลอรี่เกินส่วนใหญ่ของสุดสัปดาห์ส่วนใหญ่เป็นเรื่องของการบวมน้ำด้วยเพราะว่าอาหารข้างนอกส่วนใหญ่อะค่ะมันมีเครื่องปรุงค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นนะคะถ้าเรารีบจัดการมันนะคะมันก็จะค่อยๆออกไปจากร่างกายเราอย่างง่ายดายและรวดเร็วนะคะอย่าปล่อยทิ้งไว้ในตัวเรานานๆนะคะสำหรับท่านที่สนใจก็สามารถแคปหน้าจอนะคะ เกี่ยวกับเรื่องผลิตภัณฑ์นะคะมาถามแจ๋ได้ว่าโค้ชกินยังไงเหรอแล้วก็เข้าโปรแกรมยังไงนะคะมาถามได้เริ่มต้นกันแบบง่ายๆเบาๆสบายๆนะคะแล้วก็เหมาะมากๆสำหรับคนที่น้ำหนักไม่ได้เกินมากก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะบางคนแบบว่าน้ำหนักค้างไว้นานๆบางคนขับถ่ายไม่ดีโปรแกรม Jump Start ก็จะสามารถช่วยคุณได้มากๆเลยเพราะอย่างที่แจ๋บอกนะคะไฟเบอร์เยอะโปรตีนเยอะ น้ำตาลน้อยนะคะไขมันเป็นศูนย์จ้านะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะการทานโปรตีนให้ถึงการทานโปรตีนคุณภาพและการควบคุม ว่าง่ายๆสามารถทำ เป็นอาหารชนิดที่เป็นเครื่องดื่มที่มีไฟเบอร์ด้วยก็จะทำความสะอาดระบบดูดซึมของคุณทำให้คุณกินเข้าไปแล้วก็อิ่มนานด้วยนะคะสวัสดีพี่อิงออนคิดถึงนะจ๊ะ นะคะ ก็วันนี้นะคะแจ๋ก็มาฝากประมาณนี้ค่ะนะคะ ไม่ว่าวันนี้คุณจะมีผลิตภัณฑ์หรือว่าไม่มีผลิตภัณฑ์อยู่นะคะ คุณสามารถที่จะเริ่มต้นดูแลตัวเองในวันจันทร์แบบนี้ได้นะคะ ฝากติดตามนะคะช่อง YouTube ได้นะคะสำหรับท่านที่อยากออกกำลังกายคลายเส้นแล้วก็สร้างความแข็งแรงนะคะ แต่กลัวบาดเจ็บก็เข้าไปดูที่ YouTube ช่องลดพุงลดปวดหลังเปลี่ยนชีวิตพังให้ปังได้ของโค้ชแจ๋ได้นะ และนะคะสามารถติดตามใน Facebook ตรงนี้ได้ หรือขอเข้ากลุ่มนะคะ หรือว่าร่วมกิจกรรม 14 Day กับแจ๋ได้นะคะสำหรับคนที่ปวดหลังนะคะ สนใจแบบไหนทักทายมาได้ ทักถามมาได้นะคะ ยินดีประเมินสุขภาพให้ก่อน สามารถพิมพ์แล้วก็ถามแจ๋มาได้เลยนะคะสำหรับค่ำนี้ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย